สภาวะหนี้สินของคุณจะค่อนข้างหนักอึ้งเหลือเกิน ตาราศีสิงห์จะเหมาะกับการทำธุรกิจที่บ้านเรือนของตนเอง ช่วงนี้ถ้ายิ่งทำงานเยอะยิ่งได้เงินเยอะใครที่ยังเป็นโสดนะคะ จะพบรักแดนไกล
เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ดิฉันอาจารย์เจนเทียนมงคลจักรวาล นักพยากรณ์ทำนายดวงชะตา และเจ้าพิธีกรรมเหนือดวงวิชาเทียนมงคลจักรวาล ดูดวงชะตาให้คำปรึกษาทางด้านธุรกิจและพิธีปรับหนุนดวงเสริมชะตาชีวิต
สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์เจนนะคะ อาจารย์เจนเทียนมงคลจักรวาล นักพยากรณ์ทำนายดวงชะตาและเจ้าพิธีกรรมเหนือดวงวิชาเทียนมงคลจักรวาล วันนี้อาจารย์มาทำนายดวงชะตาของเจ้าชะตาผู้ที่เกิดในราศีสิงห์นะคะ หรือลัคนาสิงห์จะดูด้วยก็ได้เนอะเอาละค่ะ มาถึงช่วงเวลาของราศีสิงห์ที่อาจารย์จะต้องบอกว่า สภาวะหนี้สินของคุณจะค่อนข้างหนักอึ้งเหลือเกิน แม้กระทั่งเรื่องเรื่องบ้าน เรื่องสภาวะอะไรที่ใหญ่ๆ ในหนี้สินก้อนโต อสังหาริมทรัพย์ สังหาริมทรัพย์อะไรก็แล้วแต่ แต่จะบอกว่าสิ่งที่คุณจะได้รับในทางด้านจิตวิญญาณ ในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยเฝ้ามองดูคุณอยู่ นั่นคือช่วงเวลาที่พระแม่ธรณีมีความเมตตากับคุณมากๆ เพราะฉะนั้นใครที่กังวลเกี่ยวกับปัญหารุมเร้าเรื่องหนี้สินบ้านหนี้สินครัวเรือน หรือแม้กระทั่งของใหญ่ๆที่เราซื้อไว้ก็ตามนะคะ ให้ไหว้บูชาพระแม่ธรณี ใครไม่ทราบขั้นตอนหรืออย่างไรอยากจะทำเองมูเองนะคะ เข้าไปดูในช่วงแนะมูบูชาของอาจารย์นะคะ ใน Channel เทียนมงคลจักรวาลนะคะ มีขั้นตอนบอก แต่ถ้าใครที่พร้อม หรือว่าคิดว่าอยากจะทำให้ดี ถ้าเกิดเป็นในเรื่องของกิจการห้างร้านต่างๆ หรือ แม้กระทั่งตอนนี้ดวงชะตาของเจ้าชะตาราศีสิงห์จะเหมาะกับการทำธุรกิจที่บ้านเรือนของตนเองนั่นเอง เพราะฉะนั้นใครอยู่บ้านเรือนเลขที่เท่าไหร่ตรงนี้เสี่ยงโชคได้นะคะ มีผลหรือเอาไปเป็นเลขนำชีวิต อย่างบางคนต้องตัดสินใจเลือกอะไรเงี้ยก็ใช้เลขบ้านของของเราเองเป็นตัวนำพระแม่ธรณีมีพลังมาก ให้ไหว้บูชาและจะส่งผลมากๆ ยิ่งส่งผลทำให้กิจการห้างร้านคุณดีขึ้น เฉพาะคนที่ทำที่บ้านนะ แล้วก็ใครที่กำลังมองหาว่า จะทำธุรกิจที่ไหนดี จะทำมีตติ้งตรงไหน จะเปิดตัวอย่างไร บ้านของคุณ อาจารย์จะลงท้ายในเจ้าชะตาราศีสิงห์บ้านคุณจะมีเสน่ห์มาก คุณจะอยู่บ้านหลังนั้น บ้านเป็นที่ดินที่มีเสน่ห์ แล้วก็หนี้สินอะไรก็แล้วแต่ที่มันลุกรุกเร้าหรือ อ่าปั่นป่วนในชีวิตของเรา ตั้งแต่เหมือนช่วงเวลาที่ว่าเออเรามีบ้านหลังนี้อะไรเงี้ย มันก็บ่งบอกว่าเราควรจะ จุนเจือในทางด้านจิตวิญญาณ แล้วก็การไหว้พลีอารักษ์นะคะ ไหว้พระแม่ธรณีไปดูคลิปนะก็มีมีหลักการไหว้ใช้อะไรบ้างนะคะ อาอาจจะเป็นผลไม้อะไรที่เฉพาะเจาะจงในการไหว้พระแม่ธรณีนั่นเอง แล้วก็ในคนที่ไหว้เจ้าที่เจ้าทางนะคะ อาจารย์พยายามย้ำเรื่องนี้มากๆ เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับราศีสิงห์นะคะ ไหว้พระแม่ธรณี ไหว้เจ้าที่เจ้าทางที่บ้านเรือนของตนเอง จะส่งผลกำลังดวงชะตาของท่านมากๆ การงานจะโดดเด่น มีการเงินเข้ามาต้องบอกว่าหลายทาง ช่วงนี้ถ้ายิ่งทำงานเยอะยิ่งได้เงินเยอะ มันไม่ใช่สูตรตายตัวนะว่าทำงานเยอะแล้วจะได้เงินเยอะ แต่ในช่วงชะตาราศีของเจ้าชะตาราศีสิงห์นั้น บ่งบอกว่าคุณจะต้องทำงานหลายทาง ถ้าในอดีตทำงานหน้าเดียว หรือในอดีตได้เงินมาโดยง่าย ใช้จ่ายโดยที่แบบ อ่า อันนี้มันเป็นเงินที่ได้มาง่ายๆ เป็นรายได้ของฉัน หรือคือ คือว่าใช้ชีวิตแบบฟุ้งเฟ้ออะ เอาใหม่ในช่วงซีซั่นนี้ ในช่วงปลายปีนี้ เดือนธันวานี้ คุณจะต้องปรับ การใช้ชีวิต ในดวงชะตาช่วงเดือนธันวาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นเดือนที่คุณจะต้องขยันมากขึ้น ครอบครัวจะกลับมามีความสุขอีกครั้งหนึ่งนะคะ และเกณฑ์ชะตาชีวิตของคุณนั้นต้องบอกว่า ทำอะไรหลายๆอย่างมาก ค่อนข้างที่จะ จะถามว่าเหนื่อยไหม มันจะเหนื่อยในสำหรับคนที่วางแผนชีวิตสเปะสปะ แล้วก็ไม่ได้ สืบพลังงานกับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นเอง เพราะว่า ในดวงชะตาราศีสิงห์เนี่ยมีความข้องเกี่ยวกับเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากในช่วงเดือนนี้ เพราะจะส่งผลบุญทานบารมีที่เราได้สร้างไว้จะส่งผลมากๆนะคะ ในเรื่องชะตาของความรัก อาจารย์เน้นว่า ใครที่ยังเป็นโสดนะคะ จะพบรักแดนไกล แล้วก็มองเกี่ยวกับต่างชาตินะคะ ต่างภาษา หรือคนที่อยู่ไกลกัน หรือแม้กระทั่งว่า คนที่อายุมากกว่ากันไปเลย คนที่เหมือนกับมองแล้วเหมือนมีตำหนิแปลกอย่างต่างชาติ หรือคนที่เป็น อายุมากกว่าเรานั่นเองนะคะ หรือคุณผู้ชายก็จะได้ในลักษณะผู้หญิงที่ ลักษณะความเป็นมงคล อ่า ตรงนี้ ตรงนี้มีนัยยะเฉพาะนะคะ สำหรับคุณผู้ชาย ถ้าใครที่กำลังมองหาคู่หรือมีชีวิตที่ อ่า กำลังมองหาใครสักคน ดวงชะตาของคุณน่ะ จะได้ผู้หญิงในลักษณะความเป็นมงคลตรงเนี้ยมันมีความสืบเนื่องอยู่นะ ไม่ว่าจะเป็นตำราจีนหรือตำราไทยในการดูผู้หญิงนั่นเอง เพราะฉะนั้นดูก็คงจะเป็นลักษณะที่เป็นบุญเหมือนกัน หรือชอบอะไรที่ไปในทิศทางที่เป็นบุญกุศลจะส่งผลให้มันไปต่อได้ยืดยาวมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นดวงในความเป็นมงคลของชะตาราศีสิงห์เนี่ย คุณก็ต้องคิดใหม่ทำใหม่ ถ้าใครที่ยังใช้ชีวิตแบบสบายๆ หรือเขาเรียกว่าในด้านเทาด้านดำมากๆเนาะ เหมือนกับว่า ได้เงินมาก็พักผ่อนรีแลกซ์ในเรื่องของกิจการในการไปเที่ยวกลางคืนหรืออะไรพวกนี้มันจะเป็นชีวิตที่ไม่ประสบความสำเร็จแน่นอน เพราะว่าในชาวราศีสิงห์นะคะ จะพบสัจธรรมในเรื่องของ การปลงต่อชีวิตและอยากทำบุญสุนทานมากยิ่งขึ้น มีความเมตตามากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้น character ของคุณก็จะเปลี่ยนไป ไม่แปลกที่ปีหน้าจะเป็นปีที่ฟ้าใหม่ แล้วก็ใครที่ทำบุญสุนทานไว้มากจะส่งผลกำลังดวงชะตาของท่านในช่วงปีหน้ามากๆ เพราะฉะนั้น ปีนี้เป็นเดือนสุดท้ายเดือน ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพราะฉะนั้นในชาวราศีสิงห์โดยสรุปก็คือทำงานมากขึ้นนะคะ แล้วก็ต้องให้ไหว้บูชาเกี่ยวกับพระแม่ธรณี ใครที่เปิดกิจการออฟฟิศบริษัทห้างร้านที่ที่ดินของคุณอยู่ก็ ไหว้พลีให้กับเจ้าที่เจ้าทางนะคะ เรียกว่าไหว้ชุดใหญ่หน่อยแล้วกันเนาะ แล้วก็จะได้ส่งผลขอพร ใครที่กำลังมองในเรื่องว่า จะจัด meeting ยังไงดีปลายปี หรือการจะเลี้ยงขอบคุณลูกค้ายังไงดี หรืออะไรเงี้ยไม่ต้องไปมองที่ไหนไกล ถ้าใครเกิดราศีสิงห์เหมาะกับที่บ้านของตนเองมากๆ แล้วมันจะเหมือนมีพลัง มันจะเหมือนคนเข้ามา แล้วอยากรู้จักเรา อยากมาบ้านเรา บ้านเรามีเสน่ห์มากๆตรงนี้นะคะ แล้วก็ในสายเสี่ยงโชคก็เลขที่บ้านของท่านเองนะคะ ก็ฝากประมาณนี้แล้วกันเนาะ แล้วก็สำหรับบุญทานบารมีในชาวราศีสิงห์ก็ขอให้เจริญก้าวหน้าทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ เป็นเดือนนี้เป็นเดือนสุดท้ายแล้วของปีนะคะ ปีหน้าฟ้าใหม่ก็รุ่งเรืองร่ำรวยต่อไปเรื่อยๆนะคะ ไม่หยุดยั้งค่ะ สวัสดีค่ะ